เป็นผักแม่นบ่ครับ
ลางเดือนมันก็ได้เป็นหมื่นเนาะ ลางเดือน
ครับ
คันของผักเฮาออกจังซี่มันก็ได้เป็นหมื่น
ครับ
แต่ขายมานี่มันได้ 2-3 หมื่นแล้วเด้ ก็สิว่าเฮาเขียนไว้เด้
ครับ 2-3 หมื่นนี่ประมาณจักเดือนนี่ครับแม่
แต่ละเดือนนี่มันสิได้เดือนละ 7,000 8,000 เดือนละหมื่น
โอ้ 7-8,000 มันก็ได้หลายกว่าผู้เฮ็ดงานประจำพู้นตั๊วนี่เนาะแม่เนาะ
แต่ว่ามันเห็นบ่ยาก เฮาก็ใช้ไป
เออ ก็ธรรมดา ก็ถือว่า
ก็ถือ
ถือว่าเฮาใช้ ถือว่าเฮาใช้ไปในชีวิตประจำวันแต่ละวันเนาะแม่เนาะ
แม่น
ก็ยังดี เพราะว่าดีมากๆ เลย เพราะว่าได้ใช้ตลอดแล้วครับ
แม่น ดีอีหลีว่าต่อไป คันผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ เพราะว่าบ่ได้ใช้เงินบาท
บ่ได้ใช้เงินเก่า
คันมื้อใดได้หลาย เฮาก็ได้เก็บไว้นำ
อ๋อ
เฮาก็ใช้ไปแหน่ ให้ลูกหลานไปโรงเรียน สิซื้อสิกิน
เว้าง่ายๆ ก็เอาไว้แต่ใช้ในชีวิตประจำวันในครัวเรือน
แม่น
บ่ได้ไปเดือดร้อนลูกหลาน
บ่ได้ไปเดือดร้อน
มีแต่ลูกหลานมาขอใช้ติแม่โอ้
ขอใช้ ลูกหลานก็ขอใช้ ก็ให้ลูกหลาน
นี่นะครับ เป็นแปลงผักบ้านโนนขามแป หมู่ที่ 5 ตำบลกุดน้ำใส อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น โดยการสนับสนุนบ่ว่าสิเป็นหน่วยงานต่างๆ บ่ว่าสิเป็นเทศบาล บ่ว่าสิเป็นทางโรงงาน SCG โรงไฟฟ้า
เพิ่นมา
หน่วยงานต่างๆ มาสนับสนุนหมดเนาะแม่เนาะ
แม่น
ในเขตพื้นที่ตำบลกุดน้ำใสครับ
เพิ่นสิมาสนับสนุนเบิด
ครับ
ตำบลเพิ่นก็มาสนับสนุนคือกันเพิ่นก็หาอันนั้นอันนี้มาให้เรื่อย
ครับ ของฟินิกซ์เฮานี่เพิ่นสนับสนุนอีหยังแหน่แม่
ปุ๋ย
เป็นปุ๋ยเนาะ
ปุ๋ยชีวภาพ
เป็นปุ๋ยชีวภาพกับ
เอามาใส่
กับปุ๋ยบำรุงดินนี่เนาะแม่เนาะ
แม่น ปรับปรุงดิน
อ๋อ ครับ ทางอันนี้เป็นบริษัทฟินิกซ์ หรือ SCGP นี่ครับเนาะ เพิ่นได้สนับสนุนในเรื่องสารบำรุงดิน หรือปรับปรุงดินเป็นปุ๋ยนะครับเนาะ
แม่น
ส่วนเทศบาลเพิ่นเข้ามาซอยเรื่องใดแหน่แม่
เทศบาลเพิ่นก็ แต่กี้เพิ่นก็ ตะมีก็หาเพิ่นเนาะ เอาไฟมาให้เฮาจั่งค่อยได้ใช้
โอ้
แต่ซั่นบ่ได้ใช้เด้ เพิ่นหาไฟมาให้เฮา
ครับ ทางเทศบาลตำบลกุดน้ำใสเพิ่นก็ดึงไฟฟ้าเข้ามา
แม่น เพิ่นดึงไฟฟ้าเข้ามาตะมี
ครับ อยู่ตรงนี้เห็นคือยังเห็นเป็นอันนั้นใหม่ๆ เป็นทางห้องน้ำเป็นอีหยัง
เพิ่นมาเฮ็ดให้ใหม่แล้ว
อ๋อ
แต่ว่า
ผู้ใดมาเฮ็ดให้ครับแม่
เทศบาล
อ๋อ เทศบาลตำบลกุดน้ำใสนี่
จ้า ครับ เพิ่นเอาอันเฮ็ดให้ใหม่แล้วดีวะนี่ หลายห้อง
โอ้ แต่กี้นี่บ่มีแม่นบ่ครับแม่
มีอยู่แต่ว่าห้องเดียวเพิ่นก็ทุบออกแล้ว บัดนี้เพิ่นมาเฮ็ดให้ใหม่หลาย
อยู่เดี๋ยวนี้มีจักห้องครับห้องน้ำ
บ่แม่นห้า ห้า
โอ้ หกล่ะ ห้าหกห้อง
แม่น
ใหม่ๆ งามๆ เลย
ใหม่ๆ งามๆ
ผมว่าแม่นรีสอร์ท เข้าไปนอนได้เลย
ต่อไปเพิ่นสิเฮ็ดรีสอร์ทจะได้บุ
โอ้ ครับ ท่านนายก
แม่น
เทศบาลตำบลกุดน้ำใสเพิ่นชื่ออีหยังครับแม่
นายวิรัต เย็นสบาย
อ๋อ ครับผม นายวิรัต เย็นสบายเนาะครับเนาะ
จ้า เพิ่นก็มาดูแลเฮาเรื่อย
อ๋อ เพิ่นก็ลงมาเบิ่ง
แม่น หัวหน้าตุ๊ก
หัวหน้าเกษตรเพิ่นนี่บ่ครับ
หัวหน้าเกษตรจ้า
อ๋อ คุณลิซ่านี่เนาะ
จ้า เพิ่นก็มาดูแลเรื่อย
คุณลิซ่า วรัชยา สำราญใจนั่นบ่แม่
จ้า
เพิ่นก็ลงมาดูแล มาเบิ่งพี่น้องเฮาอยู่
แม่น
ถึงท่านนายกก็มาดูแล เพราะว่าสิเป็นเรื่องน้ำไฟ
แม่น
อ๋อ
หมอตาลซุมมัน อันนี้ล่ะเพิ่นก็มาเรื่อยอยู่ดอก เพิ่นมาดูแล
มาเยี่ยมมายาม จ้า เกษตรเฮาก็มาเยี่ยมมายาม
มายามเรื่อย
นายอำเภอเฮาก็มา
จ้า
โอ้ ผู้หลักผู้ใหญ่คือมาหลายตัวนี้เนาะแม่เนาะ
เพิ่นมาเยี่ยมมายามดูอยู่
เพิ่นก็มาให้มาดู
เออ
มาบ่บอกอีกซ้ำ
โอ้
จัดการอีหยังซ้ำ
ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะแม่เนาะ เป็นโอกาสดีของคุณแม่นะครับ ที่ปลูกผัก ผู้หลักผู้ใหญ่ ห้างร้านบริษัท นายอำเภอนะครับ ท่านนายก นักวิชาการต่างๆ อำเภอนะครับ เพิ่นก็มา
ข้าวป่าอยู่สวน
โอ้ ป๊าด เพิ่นก็มากินข้าวป่านำไทไฮ่ไทนาไทสวนเฮานี่เนาะแม่เนาะ
มากินข้าวป่ากินเป็นกันเองอยู่ในพุ่นแล้วพุ่น
โอ้
ต้นไม้ม่วงๆ พุ่นล่ะ
ครับ อันนี้เป็น
แม่ก็มีหยังก็หาสู่กินนั่นแหละ
ดีบ่เพิ่นลงมาหาแม่
ดี
ดีอยู่เนาะครับเนาะ
แม่น
อยากให้เพิ่นลงมาบ่
อยากให้เพิ่นลงมา เพิ่นมาสนับสนุนเฮาก็ดี
อ๋อ
เพิ่นมาหาเฮาก็ดีใจแล้ว ว่าแต่เพิ่นมา
ครับ
เพิ่น
บัดนี้แปลงผักเฮางามๆ นี่ อยากให้อันทางอันผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาดูแลอีหยังอีกบ่ มีเพิ่มเติมหยังบ่ครับแม่
เพิ่นก็อยากให้เพิ่นมาดูแลอยู่นั่นล่ะ เพิ่นดูแลอัน มาหาเด็กเมล็ดมาให้จังซี้
โอ้ หาเมล็ดพันธุ์เนาะแม่เนาะ
จ้า หาเมล็ดพันธุ์มาให้
ส่งเสริมเรื่อง
ส่งเสริมเรื่องเมล็ดพันธุ์
เรื่องเมล็ดพันธุ์เนาะแม่เนาะ
จ้า
อยากได้เมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์นี่ล่ะ
ครับ นี่คือความต้องการของหมู่แม่ที่ปลูกผักนะครับ โอ้ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ลงมานะครับ อบอุ่นมากินข้าวนำนะครับ
เพิ่นมาก็ดีใจตัวเพิ่น
ลงมาสนับสนุนหน่วยงานต่างๆ
จ้า
ก็
เพิ่นก็มาเรื่อย
ก็มาเรื่อยครับผม บ่ว่าสิเป็นเอาปุ๋ยลงมาให้นะครับ เอา
เพิ่นมาเบิ่ง
ความเจริญมาให้นะครับ
เพิ่นนั่นหาอันความเจริญมาให้เรื่อย
ครับ บ่ว่าสิเป็นน้ำ เป็นไฟ เป็นห้องน้ำนะครับ เป็นการจัดแปลงเนาะครับเนาะแม่เนาะ อ๋อ คุณแม่เราก็อยากเพิ่มเติมก็อยากได้เมล็ดพันธุ์นะครับเนาะ
อยากได้เมล็ดพันธุ์
ครับ เอา เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศแต่ละแปลงให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนำกันครับ
จ้ะ จ้า ไปถ่ายทางอันบักพริกนะคุณ
ครับ ฝากพี่น้องเฮากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
จ้า
ทางช่องความสุขเล็กๆ สุทินบ้านนา มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณแม่อีหยัง
คุณแม่เพ็ญศรีจ้า
คุณแม่เพ็ญศรีครับ คุณแม่อีหยังนี่
แม่ทองใส จำปา
โอ้
แม่ดาลี พรหมน้อย
คุณแม่ดาลี พรหมน้อย เอา
สามแม่อยู่นี่
สามแม่อยู่นี่ มีแต่นางสาวครับ
นางสาวเอ้ยด้วย
แต่นาง
หมู่นั้นหมู่นั้นยายเต็มสวนแม่
โอ้ เอา อีแม่พากันมาเฮ็ดอันใดนี่มื้อนี้
มาเก็บผักขาย
มาเก็บผักขาย
เออ
เก็บมาพอแล้วติ คือได้มานั่งอยู่ฮ่ม
เก็บพอแล้ว
เก็บพอแล้วค่ะแม่ค้า
โอ้ แม่ค้าเพิ่นสิมารับติแม่
แม่ค้าเอี้ยง
โอ้ แม่ค้าเอี้ยงสิมารับ
นี่นั่งถ่าแต่แม่ค้าเอี้ยงมา
โอ้ นี่คืออันผักที่เก็บมาแม่นบ่
จ้า
พูดกับยายเก็บมาโฮมกัน โอ้ ขายมาทำน้อยนี่
แม่ค้าเพิ่นมารับอยู่แปลงเฮาเลยครับ
เออ
พี่น้อง โอ้ เขาเจ้าซื้อแล้วเพิ่นเอาไปขายไสบัดนี้แม่
พ้อง
ไปขายตลาดน้ำพองเฮา
จ้า
อุ้ย เบิ่งดูครับ แปลงผัก
เขาอันก็จะมาโฮมกันกระท่อมน้อยนี่ล่ะ
โอ้ นี่คือ
ไปสวนยายอยู่ยายอ่อนพุ้น
นี่คือจังจุด เป็นจุดกลางแม่นบ่แม่
แม่น
พอเก็บผักมาแล้วก็มารวมไว้นี่
ไว้นี่ ถ้าเพิ่น
โอ้ แม่ค้าคนกลางก็จะมารับเอาอยู่ตลาดครับ
แม่ค้าคนกลาง
นี่ทันสมัยอีหลีครับ
แม่ค้าเอี้ยงก็มารับเอานี่
แม่ค้าเพิ่นก็มารับอยู่นี่ครับ นี่คือแปลงผักครับ หลังจากคุณแม่คุณยายเพิ่นเก็บผักมาแล้วก็
มาโฮมไว้ศาลา
ก็เอามาโฮมไว้อยู่ศาลานี่เนาะแม่เนาะ
โฮมศาลาน้อยนี่
เบิ่งดูครับ แต่ละศาลานี่มีเขียนชื่อไว้ว่าแปลงผักผู้ใดพร้อม
นี่ละ
อันนี้คือนางประคอง มีจันดีครับ นางเพ็ญศรี แก้วมาศ โอ้ มีหลายคนตัวนี้ กระท่อมเดียวมันคือมีหลายชื่อแท้แม่
มันผู้ใกล้กัน
อันนี้นางสาวดาลี่ พรหมน้อย
นี่นางอยู่นี่ดาลี่
โอ้ ดาลี่นี่เป็นนางสาวตัวนี้แม่
นางสาวหมด
โอ้ย นางสาวเด้อพี่น้อง เออ
นี่ก็นางสาว
เออ เบิ่งดูพี่น้องเฮา มีแต่นางสาวเด้ เพิ่นมาปลูกผักนี่ครับ
มันบ่มีผัวมันก็นางสาว
นางสาวเหรอเนาะแม่เนาะ มีปลูกผักอีหยังแหน่บ่นี่ เอาหมู่แม่ถามก่อนจักหน่อย
ปลูก
เฮาปลูกหยังแหน่แม่
สลัด ผักกะหล่ำ ผักไฮ่เฮานี่ล่ะ ผักคะน้า
มีคะน้า มีผักไฮ่ มีกะหล่ำ
จ้า
ครับ
มีบักเขือ
บักเขือ
บักพริก
ถืกคนละจักงานบัดนี้ ปลูกคนละจักงานแม่
ผู้ละงานน้อย
ผู้ละงานแม่นบ่ครับ
แม่น นี่ผู้ละงาน
ผู้ละงาน ผู้ละงานนี่ปลูกซุอย่าง บักพริก บักเขือ เออ
ประสาน
ผักไฮ่
กะหล่ำ
กะหล่ำ ผักสลัด
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
ผักกาดขาว มีเบิดไป
ปาด งานเดียวนั่นปลูกเนี่ย ปาด เป็น 10 กว่าชนิดครับพี่น้อง
เลี้ยงมันไปนั่น
วันนี้นี่เอามาขายเนี่ยมันก็แม่ค้าเพิ่นก็มารับอยู่หน้า
หน้าสวน
หน้าสวนเฮาเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาคือดีแท้ บ่ต้องไปย่างขายตลาดยาก
ไปย่างขายตลาด ไปนั่งเที่ยสิได้ขาย
ไปนั่งซั่วสิได้ขายเนาะ
เสียเวลา
เสียเวลา
เวลาเฮ็ด
เอาบอกพี่น้องเฮาดูอยู่บ้านใดนี่
อยู่บ้านโนนขามแป
อยู่บ้านโนนขามแป
จ้า
หมู่ที่ใดแม่
หมู่ 5
หมู่ 5 ตำบลหยัง
กุดน้ำใส
อำเภอน้ำพอง
อำเภอน้ำพอง
จังหวัดขอนแก่น
จ้า
เฮ็ดมาโดนไปแม่
โอ้ย เฮ็ดเป็น 10 กว่าปีแล้ว
เฮ็ด 10 กว่าปี
จ้า
รายได้ต่อปีงานน้อยๆนี่ จะคิดเป็นต่อปีนี่ ได้หลายปานใด
ได้หลายอยู่
ปีละหมื่น 20,000 พู้นแหล้ว
หลายหมื่นอยู่
ปีละหลายหมื่นอยู่เนาะแม่เนาะ
20,000 มันเพี้ยน
โอ้ย ปีละ 40,000 50,000 อยู่
ปีละ 4-5 หมื่นได้อยู่เนาะแม่เนาะ แล้วแต่ราคาไอ้พวกผักเนาะแม่เนาะ
ผักกันผักตำนิดเฮาหน้าหนาวเฮาสิได้ผักกันนี่แม่นบ่ หน้าฝนเฮาก็สิได้ผักไฮ่จังซี้
โอ้ หน้าฝนก็สิได้ผักไฮ่
หน้าฝนเฮา
อันนี้หน้านี้นี่ได้ผักหยังครับแม่
อันเฮาก็ได้ผักอันสลัดกะหล่ำนี่ล่ะเดียวนี่ เอาปีพริก แต่ว่าฝนนี่เฮาสิได้อัน
ผักไฮ่
ผักไฮ่บัดนี้ คันฝนมานี่เฮา
คันฝนมาก็สิผักไฮ่ ก็คือเปลี่ยนไปตาม ตามฤดูกาลไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนไป
อ๋อ แล้วแต่ช่วง
ช่วงคันฝนมาดอก มันปลูกบ่ได้เด้ช่วงนี้ มันสิ
อันนี้ผักตามฤดูกาล
ผักตามฤดูกาลครับ มี
ก็สิปลูกผัก อันอิหยังล่ะ บักบวบ
ครับ
บักบวบ บักโง่แงว
ครับ
ช่วงหน้าฝน มันสิปลูกจั่งซั้น
ครับผม
กำลังเริ่มลงแล้ว หมู่เพิ่นลง ต้องลงไว้
ก็ปีหนึ่งก็ 4-5 หมื่นนี่ เฮาหักต้นทุนหักหยังออกไปนี่ครับแม่ บ่ว่าสิเป็นผัก บ่ว่าสิเป็นยา เป็น
อันก็บ่ได้ใส่ยา
อันทุนมันบ่ฮู้ดอก เขาบ่ได้ซื้อยา
เฮาบ่ค่อยได้ซื้อยา
บ่ค่อยได้ซื้อเด้เนาะแม่เนาะ เป็นพวกอันนั้นเด้ บ่ซื้อติแม่ ปุ๋ยเด้
ปุ๋ยซื้ออยู่ ปุ๋ยนี่ได้ซื้อ
คันตก เอาอย่างเช่น รอบหนึ่งนี่ รอบปีประมาณ 4-5 หมื่นนี่ เฮาหักค่าปุ๋ย ค่านู่นนั่นนี่ออกแล้วประมาณพอ 3-4 พันบ่
สิอยู่หว่าง 3,000
สิอยู่ 3,000 เนาะแม่เนาะ
หักออกเบิดซุแนว
เออ หักออกซุอย่าง
ที่เฮาอันซื้อมานี่
แม่นครับ บ่ว่าสิเป็นเมล็ดพันธุ์ บ่ว่าสิเป็นปุ๋ย
แม่น
เป็นฮอร์โมนต่างๆ เนาะ แม่น ประมาณ 3,000 เว้าง่ายๆ เงิน 40,000 นี่ก็หัก 3,000 ออกซะเนาะแม่เนาะ แม่น ส่วนค่าแรงนี่บ่ได้หัก หดน้ำหดใน
หักออกอยู่ค่าไฟ
ค่าไฟ
แต่กี้บ่ได้เสีย ซุมื้อได้เสียแล้ว
ค่าไฟนี่รวมกันใน 3,000 ไปนี่แม่ ในรอบ
เอาค่าไฟก็บ่ได้เสียหลายดอก เดือนละอัน 40 50
โอ้ เดือนละ 40 50 ก็บ่แพงครับ
ก็บ่แพง แต่ตะกี้บ่ได้เสียจักเทื่อ เฮาก็บ่ได้เสียได้ 3-4 เดือน ตะกี้
เป็นหยังคือ แปลว่ามันเกินหน่วยติครับแม่
แต่กี้เพิ่นซอย มันบ่เกินหน่วย ซุมื้อเพิ่นบ่ให้เฮาเด้ ซุมื้อ
แปลว่าเฮาใช้เพิ่มขึ้น
เพิ่นบ่ให้ เพิ่นบ่อันนี้ให้เฮาเลยซุมื้อนี่
ครับ
เพิ่นเก็บตาม
บัดนี้แม่ค้าเพิ่นสิออกมารับตอนใดนี่ครับแม่ เบิ่งดูผักครับพี่น้อง ตาอ่อนซ้อน
นี่ล่ะ
อย่างเช่นหัวใหญ่ๆ จังซี่ เฮาส่งหัวละจักบาทนะแม่
จักแต่แม่ค้าสิให้
อ๋อ ก็
เอาหัวนี่ป้า นอนป้า 10 บาทอยู่
อ๋อ แล้วแต่
โอ้ย มันเหมือนถ้าข่อยเอามาแล้วนั่นครบแล้ว
แล้วแต่แม่ค้าสิให้ คือใหญ่ๆ จังซี่เนาะครับเนาะ
อันคันใหญ่ๆ ปลอดสาร ลางเทื่อเขาเจ้าก็ให้ อันซุมื้อนี้มันถืก เขาเจ้าให้ 15 แต่กี้ก็หัวละ
มันบ่เอา
20
อ๋อ ครับ
หัวละ 20 บัดนี้อันมันถืกแน่ เขาเจ้าก็ให้ 15 บาทเดี๋ยวนี้ เพราะมันหลายแฮง
ครับ เฮาได้เก็บทุกมื้อบ่แม่ เก็บขายซุมื้อบ่เนี่ย
เก็บขายซุมื้อคันเพิ่นมา
โอ้ บ่ เพิ่นสิโทรมาสั่งเฮาก่อน
แม่น
นี่ ไปหาหัวเนี่ยจะแจกให้ป้าสักหัวละไป
เอา เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องครับ
เพิ่น
ว่าในสวนผักนี่มีหยังแหน่ครับ
ยามมื้อแลงเพิ่นก็สิโทรมาบอก ก็ขังก็แต่เดิกสิโทรมาบอกว่าเพิ่น คันเพิ่นบ่เข้ามาก็คือเอาไปส่งเพิ่นจังซี้นะ
เอ้า
ส่งก็บ่ยาก
เว้าง่ายๆ นี่มีแต่ผู้สูงอายุมาปลูกตัวนี้แม่
แม่น มีแต่ผู้สูงอายุ
โอ้ ครับ
แต่ผู้สูงอายุน่ะมาปลูก ซุมอันเบิดเวียกแล้ว ส่งลูกหลานไปโรงเรียนก็พากันลงมา
โอ้ เว้าง่ายๆ ก็เป็นอาชีพรอง
อาชีพ
แต่ว่าก็ได้เงินประจำเนาะแม่เนาะ
เงินประจำ คันบ่มีแนวนี้เฮาก็บ่ได้เงิน ลูกหลานก็ไปทำงานแม่นบ่ ทำงานเขาก็พอได้ใช้เขา เฮาเฮ็ดได้นี่เฮาก็ได้ใช้
ครับ
ฮอดลูกหลานได้ใช้นำ เฮาอยากได้หยังเฮาก็ซื้อเอาเด้เพราะว่าเฮามีเงินตัวเอง
ครับ เว้าง่ายๆ คือได้ซุมื้อเด้เนาะแม่เนาะ
แม่น
เก็บมื้อนี้ก็ได้มื้อนี้ เก็บมื้ออื่นก็ได้มื้ออื่น เพราะว่าผักเฮา เพราะว่าผักนี่คือมันเต็มอยู่ตลอดเนาะแม่เนาะ
แม่น
สมมุติว่าเฮาเอาผักอันนี้ออก
มันก็ยังผักอันอื่น
แล้วก็ผักอันอื่น แล้วก็เฮาก็ปลูกทดแทนอีกแม่นบ่แม่
เฮาก็ปลูกทดแทนไว้
ปลูกไปอยู่ตลอด
ปลูกไปตลอดจน
แปลว่าปีหนึ่งนี่ อาจจะได้หลายกว่า 40,000 50,000 แล้วแต่ช่วง แล้วแต่
แม่น
แล้วแต่จังหวะ แล้วแต่โอกาส
คันเฮาได้
คุณแม่สวัสดีครับ
จ้า
โอ้ อีแม่มาเฮ็ดหยังครับมื้อนี้
มาหลกผักบุ้ง มาเก็บมะเขือ
มาเก็บบักเขือ
จ้า
โอ้ ผักบุ้งมันผักบุ้งพันธุ์ใดแม่นี่
อันไผ่เลี้ยวไผ่เก้า
เลี้ยวไผ่เก้า
ไผ่เงินมันก็บ่ค่อยปลูก ว่ามันบ่เลี้ยวงามคือไผ่เก้า
ไผ่เก้านี่งาม คุณแม่ปลูกจักไร่จักงานครับนี่
ปลูกเทื่อละซองละห่อ
โอ้ มันขาย เขาขายโลเท่าใดแม่
สามกำ 20
สามกำ 20 บาทติแม่
จ้า สามกำ 20
มื้อนี้แม่สิเอาไปส่งไสนี่ คือได้อันนั้นแต่เช้าเด้อครับ
เขาเจ้ามาเอา
โอ้ เพิ่นมารับฮอดอยู่
เพิ่นมารับอยู่สวน
หน้าสวน
จ้า แต่แม่ค้าเพิ่นมาเอาฮอดสวนพี้ละ
ครับ อยู่ในนี่เฮาปลูกมีหยังแหน่แม่นี่
ก็มีมะเขือแหน่ มีผักไห่
โอ้ อันนี้คือบักเขือ บักเขือพันธุ์ใดครับแม่ อู้ คืองามเลยครับ
พันธุ์น้ำหยด
บักเขือพันธุ์น้ำหยด เขาขายกิโลเท่าใดครับแม่ ตลาดเฮา
โอ้ย มันถูกเดี๋ยวนี้ เขาซื้อ 10 บาทแหน่ 5 บาทแหน่ หาลางมื้อ มื้อใดขายดีเขาก็ซื้อแพง ปีกายมันจั่งขายดี ได้โลละ 20 เบิด
โอ้ ปีนี้โลละ 10 ติ
โลละ 10 ละ 5
โลละ 10 ละ 5 พันธุ์นี้หยังก่อแม่
น้ำหยด
น้ำหยด โอ้ หน่วยขาวๆ ครับนี่ครับ อยู่นี่ถึงงานบ่นี่แม่ปลูกกัน
บ่
มะเขือนี่ครับ
ประมาณ 300 ต้นนี่ล่ะ
300 ต้น
จ้า
ถ้าคิดเป็นรายได้นี่ มันเก็บได้โดนบ่แม่ พอปีบ่ครับ
บ่ บ่พอ ประมาณเดือนสิงหากันยานี่ก็เบิด มันก็ตาย
คุณแม่มีบักเขือครับ แล้วก็มีผักบุ้ง
มีผักบุ้ง ผักไห่
ผักไห่เนาะครับเนาะแม่แล้วก็อันใดอีกครับแม่
จ้า กะหล่ำก็ขายเบิดแล้ว
กะหล่ำก็ขายหมดแล้วครับนี่ครับ นี่กะหล่ำคุณแม่เอาออกแล้ว เหลือบางๆ
บัดนี้ก็สิปลูกอันสลัด
ครับ
สิเฮ็ดไม้มุงอยู่นี่ สิปลูกสลัด
อ๋อ คุณแม่ถ้าคิดเป็นรายได้ต่อปีนี่ประมาณเท่าใดนี่แม่ พองานบ่นี่อยู่นี่
ขึ้นไปพุ้นล่ะ จักว่าพอบ่ คือสิงานกว่านี่ล่ะ
โอ้ งานกว่าๆ
จ้า
ถ้าคิดเป็นรายได้ต่อปีนี่ประมาณเท่าใดแม่ คิดคร่าวๆให้พี่น้องเฮาได้ฟังนำแหน่ ได้เบิ่งนำแหน่
แต่เดี๋ยวนี้ก็แม่ก็ได้หมื่นกว่าบาทอยู่เดี๋ยวนี้ บ่ทันได้สิ้นปี เฮาก็ขายหว่างเดือนปีใหม่มานี่แหม
อ๋อ
ได้ละหมื่น 12,000
12,000 ติครับแม่
จ้า
ประมาณงานกว่าๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็สิมีบักเขือ ผักบุ้ง
ขายหว่างหั่น ซุมได้เงินหมื่นนี่มันสิมันสิขายอันนั้นเด้ลูก
ผักไห่
มันสิขายขาวปี
อ๋อ มีขาวปี
ขาวปีกะหล่ำ
ขาวปีกับกะหล่ำติครับ
จ้า ได้เงิน 12,000 แล้ว
จักเดือนนี่แม่ได้ 12,000 นี่เดือนกว่าๆ หรือ 2 เดือนนี่แม่
เฮาก็ได้ขายหว่างปีใหม่มานี่
บ่ เฮาปลูกจักเดือนแม่ได้ประมาณ 12,000 นี่
ปลูกอันลงปลูกเบิดซุผักนั่น เฮาปลูกหว่างประมาณเดือนพฤศจิกานี่แหละ มันก็มาได้มาขายต้นเดือนตุลา โอ้ ต้นเดือนนั้นมกรา แต่ว่าผู้เพิ่นปลูกก่อนเพิ่นก็ได้หลายก่อน เพิ่นตกเดือนละ 7,000 8,000 อยู่
ประมาณ
แต่ว่า
ประมาณ 3 เดือนกว่าๆนี่ก็ได้เก็บผลผลิตแม่นบ่
จ้า
แม่
บ่ถึง 3 เดือนก็ได้เก็บ อย่างผักบุ้งจังซี่ก็ 20 กว่ามื้อ 20 มื้อก็ได้เก็บแล้ว
มันก็เก็บไปนำเรื่อยๆเนาะครับ
จ้า
เว้าง่ายคือ 3 เดือนกว่าๆ โอ้ เฮาที่บ่หลายเนาะแม่เนาะ
ที่บ่หลาย ทั้งแม่บ่มีแฮงว่าหั่น แม่ตีนบาดแหม ตีนเจ็บ ครับ เลยได้ปลูกรุ่นเพิ่น เลยได้เงินน้อย
ผักไห่
ก็พอได้ใช้นี่ล่ะ
ก็พอได้ใช้เนาะแม่
จ้า
เอาอีแม่บอกพี่น้องเฮาแหน่ พิกัดอยู่บ้านนี่หยังนี่ครับนี่
บ้านโนนขามแป
บ้านโนนขามแป หมู่ที่ 5 เนาะครับเนาะ
หมู่ที่ 5 คันเอิ้นดีๆก็ว่านิคมผัง 14
อ๋อ นิคมผัง 14 แต่ว่า บ้านโนนขามแปเนาะครับเนาะ
จ้า
อีกชื่อหนึ่ง หมู่ที่ 5 ตำบลกุดน้ำใสครับ
ตำบลกุดน้ำใส
อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น
จ้า
อยู่นี่เฮาติดน้ำพองเนาะแม่เนาะ
ติดน้ำพอง ไดน้ำมาหด
แม่เป็นไดไฟฟ้าขึ้นมาเนาะครับเนาะ
จ้า
นี่เป็นอีกแปลงหนึ่งในสวนเฮานี่ทั้งหมดมีประมาณจักแปลงแม่คร่าวๆ ที่เพิ่นจัดล็อกไว้นี่ครับ
กับพ่อใหญ่ศรี กับน้าหำ น้ายอด แม่อ่อน พ่อใหญ่ซุน
ครับ
กับแม่เพ็ญศรี แม่สมปอง พ่อหยัง พ่อทองใบ แม่พวง
ครับ
แล้วก็แม่ทองสา โอ้ย เป็น 10 กว่าแปลงอยู่
โอ้ จ้า ครับ เป็น 10 กว่าพุ้นละเนาะแม่เนาะ
ทางไผเนี่ย ทางอันเทศบาลเพิ่นจัดให้ต่างหาก
ครับ นี่คือเทศบาลตำบลกุดน้ำใสเพิ่นจัดแปลงเป็นล็อกไว้ให้ต่างหากแม่นบ่ครับแม่
จ้า นี่ซุมนี่พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ดอกนี่
อ๋อ บ่แม่น อันนี้พ่อกับแม่เพิ่นเป็นเฮ็ดเป็นล็อกไว้
จ้า
ติดกับแม่น้ำพองครับพี่น้องครับ นี่ก็สูบแม่น้ำพองก็ใช้ไดตัวน้อยๆครับ มาหด ผู้เฒ่าครับ คุณแม่อายุจักปีแล้ว
70 ปีนี้แหละลูก
70 ปี คุณแม่หยังครับ
แม่ชื่อว่าแม่บัวเลี่ยม
แม่บัวเลี่ยม
บัวเลี่ยมจำปา
บัวเลี่ยมจำปาครับพี่น้องครับ 70 ปี
จ้า
ครับ ก็ยังแข็งแรง เพราะว่าคุณแม่ปลูกผักครับ ยามมื้อเช้าก็ได้ออกกำลังกาย ปลูกบ่หลายครับ งานกว่าๆ
งานกว่า
ก็มี
พอได้ใช้ได้เช้าละ 300 อยู่ 300 400
300-400 เด้อครับพี่น้องเฮา บ่ธรรมดาครับนี่ครับ
แต่ละเช้างานของผู้เฒ่า
งานผู้เฒ่าแบบสบายๆ เนาะแม่เนาะ
จ้า
ปลูกแบบ
แบบบ่ได้หาบได้หยัง
บ่ได้หาบได้หามยากครับ ถึงเวลาก็
เสียบได
ยกสวิตช์เสียบไดก็ไดน้ำขึ้นมานะครับ เป็นสายยาง
ไดก็แช่ไว้ในพองเลย บ่ได้เอาออก
อ๋อ ไดก็เอาจุ่มน้ำไว้หั่นละติแม่
จ้า
บ่มีคนมาลักขโมยกันเนาะครับเนาะ
บ่มีลัก มาหลายปีแล้ว แต่เริ่มปลูกมาบ่มีผู้ใดลัก
นี่ครับ คุณแม่ก็เอาสายยางต่อมาจั่งซี้แหละครับ หญ้าคือบ่ค่อยเกิดแม่ เฮามีฟางคลุมแม่นบ่ครับนี่
เอาฟางใส่
อ๋อ ฟางคลุมวัชพืชครับ
ฟางปลูก
บ่ค่อยมีหญ้าครับนี่ครับ
บ่มีหญ้า ผักบุ้งก็งาม
ผักบุ้งก็งามงามครับ ต้นน้อยๆ ครับ เดี๋ยวเดินมาทางนี้ให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้แม่นผักไฮ่เนาะแม่เนาะ
จ้า ผักไฮ่
ผักไฮ่ก็มุงไว้จั่งซี้แหละครับนี่
เฮ็ดฮ้านไว้
เฮ็ดฮ้านยกขึ้นไว้เพื่อจะให้เขา
เฮ็ดฮ้านไว้เพิ่น
ถอดยอดมาครับ เป็นค้างนี่ครับ ผักไฮ่ก็บ่หลายครับ ก็ปลูกผสมผสานผักคะน้านะครับ ผักคะน้า ผักกะหล่ำครับ แล้วก็ผักบุ้ง บักเขือครับ ประมาณนี้ครับ งานกว่าๆ อันนี้ก็หลายแปลงครับนี่ครับ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งแปลงคุณแม่ทางพุ้น
จ้า
อีกหลายๆ แปลง แต่ละแปลงก็มีคนละงานกว่าๆ นี่ติครับแม่
ผู้แม่ได้หน่อยกว่าหมู่ ซุมหมู่เพิ่นแปลงใหญ่เบิดหลายอยู่ มีแต่ผู้ได้หลายๆ อยู่
ครับ แปลงใหญ่ก็หลายอยู่เนาะครับ
แต่พ่อแม่เฮาที่ถางไว้ทานนะลูก
โอ้ ครับ บางคนก็ได้ 2 งาน บางคนก็ได้ 2 งานกว่าๆ ไปจั่งซี้ติแม่
แต่แปลงนี้เพิ่นก็ได้ใหญ่ เพิ่นปลูกบักพริกเบิด
ครับ
เพิ่นก็ปลูกกะหล่ำ เพิ่นก็ได้เงินคือกันนั่นล่ะ
เอาครับผม เก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆ ของวันที่ 2 มีนาคม 2567 ฝากพี่น้องทางช่องความสุขเล็กๆ สุทินบ้านนาครับนี่ครับ
จ้า
คุณแม่เราปลูกบ่หลายดอกครับ ปลูกบักเขือ ปลูกผักบุ้งนะครับ แล้วก็ผักอีหยังบ่ครับแม่ ผักไฮ่เนาะครับเนาะ ผักไฮ่ กะหล่ำครับ ประมาณนี้แหละครับ คุณแม่เราก็ปลูกบ่หลายครับ แต่ว่าก็รายได้ก็ดีเนาะแม่เนาะ
พอได้ใช้
ครับผม
300
โอ้ เช้าละ 300-400 ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับคุณแม่ครับ ครับ สวัสดีครับ
จ้า